ค่ะสมาชิกวุฒิสภาค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่พบปะและพร้อมทั้งรับฟังข้อคิดเห็นของประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะพร้อมทั้งติดตามความคืบหน้าโครงการตามแผนยุทธศาสตร์ชาติที่สำเร็จในปี 2564 ด้วยค่ะ พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานกรรมการคนที่1ค่ะพร้อมด้วยคณะสมาชิกวุฒิสภาในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกก็ได้ลงพื้นที่พบประชาชนส่วนราชการของจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อที่จะติดตามการดำเนินงานโครงการตามยุทธศาสตร์ชาติแผนการปฏิรูปประเทศที่ดำเนินการสำเร็จในปี 2564 ค่ะพร้อมทั้งติดตามความคืบหน้าโครงการโคกหนองนาโมเดลโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่และการดำเนินงานโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนรวมทั้งได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนผู้สูงอายุผู้พิการที่เคยเป็นกลุ่มเปราะบางแต่ได้รับส่งเสริมอาชีพจนสามารถมีรายได้เลี้ยงตนเองได้พร้อมทั้งมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจจากนั้นได้เดินลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนณวัดทองนพคุณอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อรับฟังเกี่ยวกับการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคโควิด -19 การขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะสมาร์ทซิตี้ของจังหวัดฉะเชิงเทราโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของนางสาวจิตติมาบุญเฮงหมู่ที่1บ้านวัดกลางตำบลเทพราชอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานอกจากนี้ค่ะคณะสวนะคะก็ยังได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการก่อสร้างปรับปรุงขยายการประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนมสารคามบางคล้าอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราณการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางปะกงพร้อมทั้งศึกษาดูงานที่สถานที่ก่อสร้างสถานีผลิตจ่ายน้ำฝ่ายท่าลาดแห่งใหม่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนมสารคามตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราและคณะยังได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการโคกหนองนาโมเดลณแปลงรายนายชลธรคำชมหมู่ที่ 4 ตำบลบางคาอำเภอราชศาสตร์จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะซึ่งก็ได้มีการบูรณาการร่วมกันกับกองบัญชาการกองทัพไทยเพื่อดำเนินการขุดบ่อ
วันนี้ที่คณะสมาชิกวุฒิสภาประชาชนเนี่ยเดินทางมาจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยจุดแรกเนี่ยเรามาดู ความคืบหน้าหรือว่าแนวทางการบริหารจัดการในส่วนของตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ซึ่งตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยเป็นในแผนงานหนึ่งที่อยู่ในยุทธศาสตร์ชาติอยู่ในแผนแม่บทเป็นความมั่นคง ซึ่งจะตอบโจทย์เรื่องของการสร้างความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็การแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีผลต่อความมั่นคงเนี่ยอันนี้ก็คือตัว โครงการแผนงานที่ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างชัดเจนเลยทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่มีความมั่นคง อาชีพรายได้ชีวิตทรัพย์สิน มั่งคั่ง มีเงินมีทองใช้ เศรษฐกิจดี ยั่งยืน ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทุกอย่างก็มั่นคงยั่งยืน